ถ้าการ rebound ไม่สามารถทะลุ high เดิมขึ้นไปได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นการทำ high ที่ต่ำลงนะครับ Hidden Bearish Divergence อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการ rebound ระยะสั้นเพื่อปรับตัวลงต่อนะครับ
ขอแวะไปดูแบงค์หน่อยนะครับมีแบงค์หนึ่งอาจารย์ปรีเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผม
เตือนว่าเอ้ยมันชนขอบบนแล้วนะ ก่อนจะไปต่ออาจจะมีย่อก่อน แล้วปรากฏว่านะครับนะเป็นตามนั้นด้วย ขอไปดู BBL แบงก์กรุงเทพครับ ทำไมถึงขึ้นต่อไม่ได้อะเพราะทะลุ หนึ่งหกสาม เมื่อไหร่เนี่ยทำท่าจะหมดแรงแล้วก็มีย่อให้เห็นแล้วด้วย ขอไปดู BBL แบงก์กรุงเทพสำหรับกลุ่มแบงก์ก่อนเลยครับอาจารย์ปรีครับ
ครับผม BBL นะครับ เราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวผมดูภาพรายสัปดาห์ให้ก่อนละกัน ที่บอกว่าชนกรอบบนเนี่ยเห็นไหมมันชนปุ๊บแล้วมันย่อลงมา ตอนนี้เป็นรอบ rebound นะครับ BBL นะครับ ถ้าการ rebound ไม่สามารถทะลุ high เดิมขึ้นไปได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นการทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ซึ่งความหมายของ downtrend คือจะเป็นการทำ high ต่ำลงทำ low ที่ต่ำลง ดังนั้นมองว่าถ้าเกิด rebound ไม่ผ่านอ๋อตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เป็นการ rebound เพื่อลงต่อนะครับ ทีนี้ผมให้จุดสังเกตไว้นิดนึงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับ BBL นะครับ เกิดสัญญาณ Hidden Bearish Divergence อาร์ เอส ไอ นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ราคาครับเข้ามาเข้าใกล้โซนแนว breakdown ตรงนี้นะครับผมปึ๊บโทษทีครับตรงนี้นะครับ เข้าใกล้แล้วนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับ สังเกตดูว่าตัว high เขาต่ำลงนะครับผม แต่ อาร์ เอส ไอ ด้านล่างนะครับผมเขามีการยกสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าถ้าใครมีอยู่ควรลด position ลงนะครับ เพราะว่าเวลาเกิด Hidden Bearish Divergence อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการ rebound ระยะสั้นเพื่อปรับตัวลงต่อนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะรอลุ้นว่าเป็น downtrend จริงๆเนี่ยรอการหลุด bear flag ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะการหลุด bear flag ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า เนี่ยจะเป็นการ confirm นะครับว่าจะลงต่อซึ่งมีโอกาสลงไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมมองว่าแถวเนี้ยถือว่ายังไม่ราคายังไม่ต่ำมากแนะนำค่อยๆลด
ครับ
position ละกัน หรือถ้าเกิดอยากจะลดทีเดียวรอ breakdown หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับแล้วค่อยลดหมด
ครับ
ลด position ที่เหลือออกไปนะครับผม
ครับ คำแนะนำคือทยอยลดน้ำหนัก BBL นะ แต่ถ้า BBL หลุด หนึ่งห้าเก้าจุดห้า ลงมาเมื่อไหร่ ให้คัดออกมาตั้งหลักก่อนนะครับสำหรับ BBL นะครับ จันปีครับนะ
ครับผม
เพราะถ้าหลุด หนึ่ หนึ่งห้าเก้าจุดห้า BBL มีโอกาสลงลึกมาข้างล่างแถวแถวหนึ่งห้าห้า ให้เห็นด้วยนะสำหรับรอบนี้นะครับ นี่คือ pattern รูปแบบของ Hidden Bearish Divergence ใช่ไหมครับสำหรับตัวของ BBL ครับจันปรีนะฮะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับ มีก็ให้ลดน้ำหนักนะครับ และถ้าหลุด หนึ่งห้าเก้าจุดห้า cut ก่อนนะ BBL นะ นะช่วงนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ นะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ โดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ เรามอบหนังสือจับจังหวะซื้อขายด้วย Indicator โดยเฉพาะเน้นการจับจังหวะเข้าออกเล่มนี้ให้ มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สนใจก็เพียงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ ได้เลยนะหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับนะนี่คือล็อตล่าสุดนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย จับจังหวะซื้อขายหุ้นด้วย Indicator เล่มนี้ก็ดีนะครับ นะนี่คืออีกโปรหนึ่งครับ นะ ซึ่งการวิเคราะห์ตัว Volume ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจควรจะต้องมีความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ นะท่านที่ถามถึง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง จับจังหวะการลงทุนหุ้นแบงค์ นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับและนะ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม นะสแกนหุ้น อย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน นะถ้าท่านสนใจสมัคร สอง หลักสูตรนี้พร้อมกัน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง และ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม ท่านจะได้ราคาพิเศษ ต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองครับ ท่านจะได้รับหนังสือเล่มนี้นะครับ มอบให้ไปด้วย มีจำนวนจำกัดนะครับ Volume Profile ศาสตร์แห่งนักเทรดวงในมูลค่า สามร้อยยี่สิบ บาท มอบให้ไปด้วยนะครับ เป็นนะเป็นต่อที่สองนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ โปรคู่คลายร้อน นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไรรู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่าสี่ร้อยบาทเล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับนะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจนะครับเล่มขวามือมูลค่าสี่ร้อยบาทนะโปรยี่สิบสามก็คือซื้อสองเล่มจากราคาเต็มแปดร้อยเหลือเพียงเจ็ดร้อยยี่สิบส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึกหนึ่งชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย